If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมไอตีปาจอยกันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม รอบนี้เราก็อยู่กับ 12 iwinr นะครับผมซึ่ง วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้เลยต้นไม้แห่งความเกลือความ เกลืออันมั่นคงนะ ชื่อเกมไทยมันนะกูฮาจริงอ่ะก็23ตี 1นะครับกลุ่มแกนแจ็คพอตเขาแจ้งเกมต้นไม้กับกิเลนนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็น2เกมที่เฮียโปรดปรานพอสมควรนะก็มาดูกันว่ามันจะมาหรือไม่ ก็ติดตาม รับชมกันได้เลยใครที่อยากรู้ช่วงเวลาลิงก์ดีคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ ก็คลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับผมแจ้งไว้ก่อนนะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ต้นไม้แห่งโชคลาภเกลืออันมั่นคง <laughs> เสียงหัวเราะโคตรเหี้ยโอเคก็พกมา500อีกเช่นเคยนะครับผมก็มาดูกันว่าจะไหลดีเหมือนกิเลนหรือไม่นะครับผม ก็กิเลนนี่คือจัดไปแล้วนะจริงๆ ก็คือ แบบ พอได้ครับผมไม่ได้พอได้หรอกแต่โคตรเลยแหละ 10K บวกๆนะครับผมสปอยเฉยกู ก็ไปฝากติดตามทั้ง3ช่องทางกันด้วยนะ อันนี้ก็ล้างหน้ากระดาน bet 5ก่อนละกันนะท่านผู้ชมยาวๆกันไป เสียงเพลงนี่ชวนแบบอะไรวะเขาเรียกว่าง่วงหนาวหาวนอน อ่ะยาวๆเพื่อนไปหวังว่ามันจะมาแบบลายโหดๆหน่อยนะวันนี้ คือไม่ค่อยหวังกับ free spin เกมนี้สักเท่าไหร่หรอกนะแต่คือ หวังคูณ5ด้านนอกพอ ถ้ามานะแต่มันเงียบๆแปลกๆนะท่านผู้ชม ว่ายังไง เจมาลูก เอ้ยสวยเชื่อมโอ้โหกำไรโยกไงแล้วก็จังหวะนี้ลูกเอ็ดบวกถุงเงินถุงทองเรืองอารามงามแท้เลยตาลึงหลวงพ่อโถขี้มังกรนะครับผม <laughs> เกี่ยวอะไรมังกรไหม 552นะครับมาเฉยดอกแรกโอเคสวยงามตามท้องพระราม8พระราม9กันเลย ยาวๆรวดเดียว กันไปเลยมา เป็น10แล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ยสวยเฮ้ยเดี๋ยว มีวายมาเชื่อโอ้แปลว่าเราได้แน่นอนนะผม3ตัวนะครับเพราะว่ามันมีติดคำนวณ ไง มาแล้วหล่นลงมาครับผมสวยงาม bet 10นะครับผมกับฟิวเจอร์ฟรีสปินมันนะครับถึงโคตะละเกลือ <coughs> มาดูกันว่าได้คูณเท่าไหร่ เท่าไหร่ bet 10 บาทนะครับผมต้องได้คูณสัก100ถึงจะคุ้ม100 200ก็ได้ <laughs> ถึงไหมวะเนี่ย อั่งเปาทองหน่อยเพื่อนมา โผล่โอ้โหแล้วทองแม่งเต็มหน้านะแต่มันเสือกเลยไปหมดทุกอันเลยอุ้ยสวยมาแล้วครับท่านผู้ชม อ้าวถึงเวลายิงปืนกลแล้วผมเถือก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 เลยนะเสียง กระแทกหูซะเหลือเกินปั๊บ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 สวยงามมายาวๆยาวๆไอ้น้อง กาซวบเข้าไปยิงกันรัวๆยิงกันละนนละนาละนวดละนาบกันเลย เสื้อ ดอกสุดท้ายชอบลุ้นดอกสุดท้ายทุกทีเลยเป็นอะไรวะเนี่ยถามจริง <laughs> มาก่อนไปได้ได้ไงโอเคเกือบเดี้ยงเกือบเดทเกือบขิดแล้วนะครับผมดอกเมื่อกี้ ขอสักคูณ100ก็ยังดีวะเพื่อนนะขอร้องเลย ไม่100ก็105ก็ได้อะ ถึงไหมวะตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ช่องละ10ช่องละ10แล้วตอนนี้ ปั๊บเอาเฮียเม อะไรกันครับเนี่ยขอ100ให้80ไม่เอ้ยโอเคไม่เป็นไรได้อยู่แล้วผมได้มาแบบงงๆงวยๆกับ820โอเค30เลยแล้วกันนะผม หยอดสักนิดสักหน่อย โชว์10ไป ค่อยๆกดนะผมต้องรอ cooldown นิดนึง reset cooldown ในการแตก <laughs> เกี่ยวอะไรมาเนี่ยเพื่อน เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหแล้ววายมาโอ้ my god อะไรกันเนี่ยฮัลโหล baby โชว์ไปเธอโอ้หลังความจังไรนะบังเกิดแล้ว คือความเทพมันบังเกิดคือเมื่อกี้เกลือใช่ไหมรอบนี้อาจจะมานะท่านผู้ชมเราเสือกติด bet 30ซะด้วย มาหน่อยเถอะนะคูณ400-500อ่ะ ขอแบบต้นไม้แบบเขาเรียกว่าทองสัก4อะไรแล้วกันนะผมจะสัตว์กระสุนกันมันๆขอมากไปใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วมาช่องละ1 1 1 1 1นะครับผมท่านผู้ชมป๊าบเข้าไปโอ้โห1อีกแล้วอะไรวะเนี่ย1 1 1 1 1เลยนะเนี่ย อ่างเปาแดงมา1ฟาดกระสุนไป สักหน่อยลูกสักหน่อยเอ้ย2อ่างเปาขาดแค่1นะผมเราจะได้ทอง1แล้วช่องจะเต็มนะไงปัญหา ทองยังไม่มีสักอันเลยตอนนี้ เอาว่ายังไงครับแจกหน่อยเพื่อน ดอกสุดท้าย เย้ยกำหมัดแน่นเลยครับดอกนี้โอ้โห30คูณ33ได้เท่าไหร่วะ990โอ้ได้อยู่นะ เพราะเราหยอดยังไม่ถึงเท่าไหร่อ่ะหยอดไปไม่กี่ร้อยเองนะเมื่อกี้ ติดไป30ขึ้นฟรีก็โอเคคุ้มถือว่าคุ้ม ปาบเข้าไป ยาวๆเรื่อยๆเรียงๆมาหน่อยรัวๆขาคอมโบคูณ5อีกสวยงามนะผมโถขี้มังกรสวยแตกเฉย โปเปียโปปลา768นะครับผมมาแล้ว 3K แล้วครับตอนนี้ ขอ 10K พอมาไม่โลภไม่โลภ <laughs> ไม่โลภเลยเฮีย <laughs> เยอะเกิน ที่ 3K นี่ได้นะ500เนี่ยโคตรแบบโคตรโหดเลยนะเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยว มันจะไม่มันนะครับผม คนดูจะไม่มัน คนดูมันนะครับเราเม็ดเลยอะ <laughs> เม็ดตูด เริ่มเงียบแล้วกูว่านะ ฮัลโหล สวย เอ้ย ขึ้นฟรีรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย3ไหม มาเอาเรื่องนะท่านผู้ชมหวังว่ารอบนี้มันจะมา ไม่เอาเกลือแล้วนะขอคูณ100บวกบวกบวกเนี่ยน่าจะคุ้มค่า คุ้มค่าไหมล่ะสัตว์ไม่มาสักตัวเลยอย่างนี้ โอ้โห คูณ4สัตว์เยอะชิบเป่งเลยนะ <laughs> โคตรเกลือทำไมว่าฟรีมันเกลืออะไรขนาดนั้นเนี่ย bet 50เลยแล้วกันนะขอหยอดสักนิดสักหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันเกลือ2รอบติดนี่มีแววที่จะแตกนะจริงๆวงเล็บว่ามีแววนะครับมีแวว เพราะว่ามันน่าจะเป็นส่วนมากนะครับแต่ถ้าไม่ติดก็ ซวยไป ที่เหมือนเริ่มมานะผมคูณ5รัวๆเลยจังหวะนี้เลข10เลข10สวยงามเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนรักกลางเรียบโคตร เอาละ 1K ครับผมได้คืนมาแล้วจังหวะนี้ 3.5K แล้ว เพิ่มมาทีละนิดทีละหน่อย ไป bet 50ต่อเทอร์โบล้างความจังไรกัน แถมนะลูกรักของเฮียต้นไม้ให้โชคลาภอันมั่นคง มั่นคงจริงหรือเปล่า เฮ้ยแปลกๆนะจังหวะนี้แปลกๆนะ ลูกเคเรียงแบบ45องศาแบบนี้นะผม แรงลมประมาณ8ล้านละติจูดเขียบเฮียอะไรละติจูดวะเนี่ย <laughs> เป็นร้อยแล้วกันหยอดสักนิดนึงอะเอาไหนๆก็ไหนๆนะเฮียเลย2,300แล้วตอนนี้ ยิ่งเล่นยิ่งลดอะไรวะนี้เพื่อนใจเย็น อันนี้คือหวังสูงจัดเลยนะเนี่ยหยอด bet 100เนี่ยจริงๆนะผมถ้ามาทีหนึ่งนี้อาจจะถึงวะอาจจะถึง 10K ได้เลยนะผม เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะจริงๆมันน่าจะแตกได้แล้วนะ เพราะว่ามันเกลือติดต่อกันแบบนานแล้วนะเนี่ย2นาทีแล้วไหม มั่นใจมันต้องมาสักดอกเนี่ยจริงๆดอกใหญ่เหลือ50ก่อนแล้วกันนะผมไม่รีบไม่รีบ เอาให้มันติดเนี่ย50แล้วก็คุ้มแล้วเอาก็คุ้มแล้วกูกลัวเริ่มไม่คุ้มแล้วนี่ไอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นมาหน่อยเถอะกูไว้แหละนะกราบท้าไปจากบัณฑิตเลยจังหวะนี้ เหลือ500แล้วท่านผู้ชมจาก 3K ลดอย่างรวดเร็วหายเป็นน้ำเลยว่ะกู เฮ้ยแปลกๆนะแปลกๆนะ กูไม่น่าโลภเลยหยอดสูงเกินนะครับที่จริงน่าเล่น30ยาวๆไปก่อนเนาะ มันไม่มาจริงนะเนี่ยเอาจริงๆแปลกๆเลยนะวันนี้ เฮ้ย จะล่อ กูอีกแล้วเหรอ ล่อซื้อกูอีกแล้วเหรอ โอ้โหลงยี่ 3,000 แล้วปิดคลิปก็ดีโอ้โหเหลือ18 บาทอะตรงนี้เอ้ยแตกหน่อยแตกหน่อยเพื่อนขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย140กว่าบาทโอเคยื้อชีวิต เขาเรียกว่ายื้อชีวิตมากลับมาได้แล้วนะ 3,000 ดีๆไม่ชอบนะครับผมมันมาว่าเอาเป็น100พอแล้วกัน10 บาทเฮ้ยใจเย็นใจเย็นแล้วคุยกันนะ มาหน่อยมาหน่อยอย่าแกล้งกูเลยนะมีคิวเสียดายจริงนะทั้งหมดเนี่ย นี่ 3K โอ้โห งบประมาณการเมียก็ยิ่งน้อยๆอยู่ช่วงนี้5 บาท เบ็ดบาทวัดดวงไหม โอ้โหไหนๆก็หมดมันคือคนมันจะหมดมันก็ต้องหมดอยู่ดีนะบางทีมา วัดดวงกันเลยนะเผื่อบาทหนึ่งแล้วมันแตกสัก20 ล้าน <laughs> 20 ล้านก็มา เอาไปสู้ชีวิตจัดเลยชีวิตอย่าสู้กูกลับแล้วกัน เนี่ยพอเบ็ดบาทแล้วแตกไหม เบ็ด30 50มันไม่มาเลยนะครับผม เหมือนแกล้งกูเลยนะเนี่ยวันนี้ วันอะไรวะเนี่ยโอ้ยสวย ขึ้นฟรีเบ็ดบาทน้ำตากูจะไหลถ้าไม่ได้คูณ300นะกูจะกำหมัดแล้วต่อยจอให้แตกเลย <laughs> โอ้โห คือทั้งคลิปนะผมฟรีเกลือมาหมดแล้วแต่มันมีแววแตกจริงๆนะรอบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเกลืออยู่หลายรอบนะไงท่านผู้ชมแล้วเสือกมาติดฟรีดอกสุดท้ายเอาเบ็ดบาท โคตรเสียดายนะครับท่านผู้ชมถ้ามันมาเนี่ยกูรู้ทรงว่ามันมาแน่นอนนี่รอบนี้นะ ดูจาก วิแววนะน่าจะมา ถ้ามาแล้วมัน เสือกเบ็ดบาทไงปัญหานั่นไงทองมาทันใดระบัดนงระบัดนาว แล้วเหลืองเปาแดงนะผมถ้าโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บ2อ่างเปาทองนะครับท่านผู้ชมสาดกระสุนกันรัวๆแล้วมึงมาเบ็ดบาทเนี่ยนะเพื่อนนะโอ้โห กูไหวเลยแหละมึงแกล้งกูอย่างงี้ เนี่ยเข้าผิดจังหวะชีวิตเปลี่ยนกันเลยทีเดียวเชียว เสียดายจริงนะเบ็ดบาทนะดูดิดูมันดูมันดูมัน นี่ถ้ามา3ทองนี่คือแบบนะครับ นะร้องเลยร้องไห้เลยนะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เริ่มใหม่นะผมปั่นใหม่ปั่นใหม่อ่ะขอกลับคืนมาสัก100ก่อนแล้วค่อยๆปั่นไปทีละเบ็ด2เบ็ด3พอนะผม <laughs> ขอคืนก่อนจังหวะนี้ ขอคืนหน่อยเพื่อน ขอสักแบบช่องละคูณ50ได้ไหมเบ็ดบาทอ่ะมันคุ้มๆดี โชะเข้าไปอุ้ยมาโอ้โหมาทีเดียว3ช่องเลยว่ะท่านผู้ชมอะไรมันจะปังขนาดนี้วะในรอบนี้ เนี่ยไงมึงแกล้งกูใช่ไหมเบ็ดบาทแล้วคือแตกดี นะขอบพระคุณมาก โอ้โหแล้วมันสัดกระสุนกันรัวรัว รัวรัวดอกสุดท้ายว่ายังไง นี่กูว่าดอกสุดท้ายมาทองอีกนี่ฮาเลยนะจริงๆ ถ้ามานะถ้ามากำหมัดรอแล้วจังหวะนี้ โอเคหมด เท่าไหร่วะ100ถึงไหม เฮ้ยมีสิอุ้ยเกิน100อุ้ย200 200เท่าไหร่235นะครับผมโอ้โห damage 30แล้วกูบันเทิงไปแล้วนะครับแต่ว่ามันติด bet บาท อะไรกันครับเนี่ยเพื่อน bet 30หยอดหน่อยแล้วกันเพื่อนมาอีก เฮ้ย อาวัดไปเลยแล้วกันไหนๆก็เหลือ100แล้วนะผู้ชมนะมาแล้วมันจะยาวเกินไปแล้วตอนนี้ ถ้าคนมันจะแตกก็แตกไปนานแล้วเนี่ยมา bet 10โชะไปโชะไป เฮ้ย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  อ่ะเอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้สุดแล้วอยู่ที่เขาหมดตูด มา5 บาท5 บาทโอเคหมดจริงสรุปไปสัส โอเคครับผมก็ค่อนข้างที่จะ มันไปดีแหละมันมาดีรอบแรกมันมาดีแล้วที่บวก 3K นะครับแต่ว่าเสือกไปเสือกกระสุนนะครับผมเขาเรียกว่าโลภมากนะครับลาบเม็ดจานของจริงรอบนี้ไม่น่าไปเล่น bet สูงเลย ก็เป็นว่านะผมใครที่ชอบคลิปนี้เป็นแรงใจเฮียด้วยนะกด sub กดไลค์นะผมอยากให้ทำทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบาย